ร่วมรำลึกวีรกรรมและความเสียสละของทหารเรือไทย 17-21 มกราคมนี้ กองทัพเรือและจังหวัดตราดร่วมกันจัดงาน วันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้าง ประจำปี 2568 ครั้งที่ 37 ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ งานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพต่อวีรชน แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และตระหนักถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย ภายในงานมีการจัดกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 36 รูป พิธีบวงสรวงและพิธีสงฆ์ พิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติ พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ พิธีลอยพวงมาลา การแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับยุทธนาวี นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ทั้งเปตอง สะบ้าทอย และชกมวยไทย อีกทั้งสวนสนุก มหรสพ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ร่วมชม ช็อป ชิม เต็มอิ่มตลอดงานกับร้านค้า ร้านอาหาร ของดี ของเด่นประจำจังหวัดตราด และสนุกกับการแสดงจากศิลปินชื่อดัง จุใจตลอดทั้ง 5 คืน วันที่ 17 มกราคม วงทหารเรือ
ปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
วันที่ 18 มกราคม หญิงทิติการ
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า
วันที่ 19 มกราคม ฮาย อาภาพร
เชฟบะ คุณชอบไหมคะ ไหมคะผู้ชาย ชอบจริง
วันที่ 20 มกราคม แซค ชุมแพ และวันที่ 21 มกราคม วงไทยรถแห่
ที่คบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหม ไม่ต้องมีใครมารู้
กิจกรรมดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด 17-21 มกราคม 2568 ณ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง หมู่ที่ 1 ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด